ทำเหมือนไม่ใช่ลูกในไส้ ชาวเน็ตขุดวีรกรรมซาร่าคาซิงกินีที่ทำกับลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์จนถูกตราหน้าไม่สมควรเป็นแม่ โดยในโลกออนไลน์นะครับถึงกับเดือดเป็นอย่างมากนะครับเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาแฉว่าซาร่านั้นมีน้องจริง ก่อนจะมีชาวเน็ตอีกรายเข้ามายืนยันว่าซาร่านั้นคลอดบุตรออกไปแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะครับพร้อมกับเผยโฉมหน้าลูกของพ่อในท้องอีกด้วยนะครับ และต่อมานะครับซาร่าคาซิกินี่เนี่ยก็เปิดใจในรายการโหนกระแสนะครับบอกว่านะครับช่วงแรกมีคุยกันลงตัวแต่ช่วงหลังคุยกับไม้เนี่ยก็ดูแลลูกมาตลอดที่ไม้บอกไม่เจอลูกมาหลายเดือนไม่จริง วันเกิดก็เพิ่งเจอลูก พอเราว่างก็อยากให้เจอลูกเขาก็ไม่ว่างเราก็โอเค ไว้ให้รอว่างตรงกัน ยืนยันว่าไม่เคยพาลูกหนีจะหนีทำไมแค่ภูเก็ต และล่าสุดนะครับดูเหมือนกระแสจะโจมตีกลับไปที่สาวซาร่าอย่างหนักอีกรอบนะครับเมื่องานนี้มีทั้งเพจดังออกมาแฉปัญหาต่างๆนะครับและขณะที่ชาวเน็ตก็ออกมาแฉนิสัยของเธออีกด้วยนะครับ มีชาวเน็ตนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่านะครับมารับลูกเนี่ยนับครั้งได้มั้งนะครับมีแต่พี่เลี้ยงโง่ๆมารับนะครับข้ามถนนก็ไม่เคยจับมือเด็กนะครับรถจะชนหลายรอบแล้วมาโรงเรียนครูก็ย้ำว่าให้เอาขวดน้ำมาด้วยนะครับใส่ใจที่ไหนเอาขวดพลาสติกคริสตัลนะครับใส่มากินหมดนะครับก็ทิ้งสิครับพอเรียนกีฬาเนี่ยกลับไม่มีน้ำนะครับเด็กก็จะกินน้ำก็เลยไปเปิดขวดน้ำของเพื่อน สิบสาม คนมากินนะครับใครป่วยบ้างก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยถ้าป่วยเนี่ยสิบสาม คนนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับแล้วก็บอกว่าใส่ใจลูกเยอะหน่อย บ่อเงินบ่อทองทั้งนั้น แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่านะครับในฐานะพนักงานบัญชีเก่าขอออกมายืนยันอีกเสียงค่ะว่าฝ่ายหญิงมาเบิกกับฝ่ายชายเกือบทุกรายการในช่วงที่ทำงานที่นั่นเราคิดว่าอย่าเพิ่งด่าใครให้เสียหายหากยังไม่รู้ความจริง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านะครับนั่งหัวโต๊ะกอดอกคอตั้งหน้าเชิดปล่อยลูกคลานเล่นตามพื้นถึงเวลาทานข้าวก็ไม่หาอะไรให้กินนี่เราต้องเป็นคนเอาให้น้องกินนะคะตั้งแต่นั้นมาก็คิดว่าเขาไม่เหมาะกับอาชีพแม่เลย คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าเคยเจอเหมือนกันค่ะมาปาร์ตี้วันเกิดลูกเพื่อนแต่นางไม่สนใจเลยนั่งเชิดข้าวปลาไม่หาให้ลูกกินเลย มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน